เปิดกล่องส่องพระมาดูว่าในกล่องนี้กล่องไก่ของผมเนี่ยมีพระอะไรให้ส่องวันนี้อ้าว เปิดมาแล้วเจอพระเนื้อดิน ทรงกลมเป็นทรงจันลอยพระเนื้อทรงกลมเนี่ยเขาเรียกทรงจันลอยนะครับหรือว่าทรงงบน้ำอ้อยเหมือนกัน นี่คือของดีทางด้านมหาเสน่ห์หลวงปู่ครูบาคำเป็ง แห่งอาสมสุขาวดีจังหวัดกำแพงเพชร เรียกว่า แหม พอเขาอธิบายแล้วกันนะแต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปสั้นอธิบายให้คุณฟังหมดก็ไม่ได้แล้วครับเวลาไม่พอนี่ อ้าวดูอย่างนี้ก่อนดูพิมพ์ก่อนคุณดูพิมพ์นี่พิมพ์พระพุทธ แต่ว่ามีตัวกำเนิดเห็นไหม เนี่ย เนี่ยเนี่ยประหลัดขิกนะครับเนี่ยประหลัดขิกล้อมเลย แล้วคุณคิดดูดิประหลัดขิกจะสื่อความหมายด้านไหนล่ะนี่ตัวกำเนิด องค์พระพุทธประทับนั่งมารวิชัย นี่ตำราหลวงปู่ครูบาคำเป็งนะโอ้อัศจรรย์พันลึกมาก นี่ ตัวกำเนิดล้อมเลยดูนะครับนี่ล้อมเลยล้อมจันลอยเป็นรัศมีเลยนี่ จะว่าหยาบจะว่า ก็ไม่ใช่ เพราะว่า หลวงปู่ทิมท่านบอกนะพระก็เกิดจากตรงนั้นเนี่ยเออ พระก็เกิดจากเนี่ยจากตัวกำเนิดนี่แหละนี่โอ้โหคุณดู นี่แม่ยั่วเมืองเพราะแม่ เพราะแม่แม่ยั่วเมืองนี่นี่ก็ตัวกำเนิดของผู้หญิงดูดิโอ้อธิบายแค่นี้พอนะ ที่เหลือคุณดูคุณดูรูปร่างเอาแล้วกันอ่ะ ดูเอาแล้วกัน อืม เนี่ย เคล็ดวิชาหลวงปู่ครูบาคำเป็งดูเหอะ แม่ ไม่รู้ไม่รู้จะอธิบายยังไงอ้าวนี่อีกองค์หนึ่ง เป็นเนื้อดินนะครับเนื้อดินแต่ว่าเข้าใจว่าเป็นดินอาถรรพ์นะหลวงปู่คำเป็งท่านไปพลีมา ท่านไปสะกดมาไปพลีมาเป็นดินอาถรรพ์ เนี่ยพระ พระก็เกิดจากตัวกำเนิดนี่อ้าวง่ายๆเลยนะอ้าวดู อ่าพระก็เกิดจากตัวกำเนิดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทางพราหมณ์เนี่ยเขาไม่ได้ถือว่าหยาบว่าคายว่าโลนอะไรเลยนะ นี่เรื่องธรรมชาติล้วนๆเห็นไหมฮะอ่า ด้านหลังฉึกเข้าให้ดู นี่ อ่าดวงกำเนิดนี่ตัวกำเนิด อ่าแล้วคุณจะตีความหมายว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องตีความหมายว่านี่เป็นเคล็ดวิชาของหลวงปู่ครูบาคำเป็งนี่ผมหยิบให้ดูอย่างนี้เลยเทียบเลย เทียบหน้าเทียบหลังให้ดูเลยเป็นเนื้อดิน นะดูแล้วก็ เออแปลกดีดูแล้วก็เคล็ดวิชาท่านก็ อัศจรรย์พันลึกดีเป็นไง ของแบบนี้ก็มีนะครับวัตถุมงคลแบบนี้ก็มีอ่า ดูให้ชอบดูให้ใช่ ถ้าชอบถ้าใช่แล้วก็แปลว่าเออคุณนี่มีบุญสัมพันธ์ต้องกัน ฝากติดตามคลิปสั้นใน TikTok แล้วก็คลิปสั้นในช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ